สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบกับพี่ทรายอีกแล้วนะคะ ก็จะต่อเนื่องเลยจากเรื่องอาหารนะคะ วันนี้คลิปนี้เราก็จะมาดูการทดสอบสารอาหารกัน การทดสอบสารอาหารที่เราจะ เรียนกันในคลิปนี้ มีอยู่แค่ 5 อย่าง นะคะ หลักๆก็จะเป็น สารอาหารที่ให้พลังงานนั่นแหละ ได้แก่อะไรบ้างก็มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน น้ำตาล แล้วก็อีกอันนึงแถมให้นะคะ ก็คือการทดสอบวิตามินซีนั่นเอง การทดสอบอาหารคืออะไร คือเรามีอาหารมาหนึ่งอย่าง เราต้องการรู้ว่าในอาหารชนิดนี้ประกอบด้วยสารอาหารประเภทอะไรบ้างนะคะ ก็มาดูกันทีละอย่างเลย อันแรกนะคะ ก็พี่ขอพูดถึงการทดสอบน้ำตาลก่อนแล้วกัน การทดสอบน้ำตาลเนี่ย วาดการทดลองให้ดูเลย สมมุติ อันนี้มีกลูโคสอยู่ กลูโคสเป็นน้ำตาลนะ มีกลูโคสอยู่ในนี้แสดงว่าตรงนี้เป็นน้ำตาลถูกต้องไหมคะ เราต้องการรู้ว่าถ้ามีน้ำตาลเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เราก็หยดสารเคมีไปหนึ่งอย่าง ตึ๊ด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  สารเคมีที่หยดเนี้ยคือสารละลายเบเนดิก สารละลายเบเนดิกตัวมันเนี่ยสีฟ้าลูก เมื่อหยดไป สีฟ้าก็ลงมา จากน้ำใสๆก็มีสีฟ้าเนาะ เมื่อมันมีน้ำตาลอยู่ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นทันที เราต้องไปผ่านกระบวนการให้ความร้อนมันนิดนึง ก็เอา หลอดนี้แหละ ไปแช่น้ำ แล้วก็ให้ความร้อน ให้ความร้อนมัน ให้ความร้อน ไอ้สีฟ้า เบเนดิกสีฟ้าตรงเนี้ย ถ้ามันมีน้ำตาลอยู่นะคะ มันก็จะเกิดกลายเป็นตะกอนสีส้ม ข้างใต้นะคะ เบเนดิกสีฟ้าเปลี่ยนแปลงจนกลายไปเป็นถ้ามีน้ำตาลนะ จะกลายไปเป็น สีส้ม หรือตะกอนสีแดงอิฐ ถามว่าหนูไม่ต้มได้ไหมคะ ก็ได้ค่ะ ถ้าหนูไม่มีเวลาทำการทดลอง2วัน เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน แต่ต้องรอประมาณ2วัน ก็นานไปนะคะ ทีนี้มีข้อยกเว้นนิดหน่อยสำหรับการทดสอบน้ำตาลเนี่ย น้ำตาลที่นำมาใช้มักเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียว ถ้าอยากทดสอบน้ำตาลโมเลกุลคู่เช่นอยากทดสอบ น้ำตาลทรายน้ำตาลทรายคือซูโครสเนาะโมเลกุลคู่มีวิธีทดสอบยังไงได้บ้าง มีวิธีทดสอบคือ โมเลกุลคู่มันก็จะหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่ทำปฏิกิริยากับสารละลายเบเนดิกต์ถ้าอยากให้มันทำปฏิกิริยาต้องหาอะไรไปตัดให้มันกลายไปเป็น โมเลกุลเดี่ยวก่อนในกรณีนี้ก็คือกรดจะมาตัดได้ดังนั้นถ้าอยากทดสอบน้ำตาลหรือทดสอบสาร น้ำตาล โมเลกุลคู่ก็ให้ หยดกรดเพิ่มไปแล้วก็ทดสอบตามขั้นตอนปกติอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบสารอาหารประเภทแรกนะคะก็คือน้ำตาล โอเคผ่านไป ก็มาดู ทดสอบคาร์โบไฮเดรตบ้าง แป้ง ทดสอบแป้ง หลักการเดียวกัน ใส่แป้งไปอันนี้น้ำแป้ง เอาแป้งมันมาละลายน้ำนั่นแหละ สารที่ใช้ทดสอบแป้งนะคะก็จะเป็น หยดไปตึกๆก็คือสารละลายไอโอดีน ไอโอดีนมีสีอะไรคะ รู้ไหม ไอโอดีนนึกไม่ออกนึกถึง ทิงเจอร์ไอโอดีน สีอะไร สีน้ำตาล ใช่ไอโอดีนเนี่ยจะสีน้ำตาล เมื่อมันมีแป้ง หยดลงมาเจอแป้งมันก็จะเปลี่ยนกลายไปเป็น สีน้ำเงิน อันนี้ง่ายมีวิธีการทดสอบง่ายๆแค่นี้เอง ถ้าในการทดลองเนี่ยมีบางคนเคยทำไอโอดีนในห้องแลบ6ใส่กระดาษนี่แหละกระดาษ A4 ขาวๆนี่แหละปรากฏว่ากระดาษเปลี่ยนสี ตัวไอโอดีนเนี่ยสีน้ำตาลใช่ไหมคะแต่หยดมาปุ๊บ ไอโอดีนเปลี่ยนกลายเป็นสีน้ำเงินด้วยแสดงว่ากระดาษนี้ก็มีแป้งอยู่ นะคะ โอเคต่อไป ทดสอบ โปรตีน ทดสอบโปรตีนเนี่ย มัน ชื่อเฉพาะนิดนึงเขาใช้ สารที่ทดสอบเขาเรียกว่าสารละลายไบยูเลต ไม่ใช่สารที่ชื่อไบยูเลตแต่เป็นวิธีการที่เรียกว่าไบยูเลตไบยูเลตประกอบด้วยสาร2อย่าง ประกอบด้วยสาร2ตัวด้วยกันตัวแรกก็คือ copper sulfate copper sulfate สีอะไร copper sulfate สีฟ้า กับอีกตัวหนึ่งเพื่อให้มันทำปฏิกิริยาได้นะคะก็จะเป็นโซเดียมไฮดรอกไซด์ซึ่งเป็นเบส อันนี้ใส ดังนั้นวิธีการทดสอบคือ2ตัวนี้รวมกันมันก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนๆเนาะ โอเคมาดูการทดสอบโปรตีนกันเลยก็ เหมือนเดิม โปรตีนใส่มาใส่อะไรดีไข่ขาวก็ได้ ใส่โปรตีนมาแล้วก็ หยด2อย่าง หยด copper sulfate ไป หยดเพิ่มไปอีกปื๊ด หยดเพิ่มไปอีก โซเดียมไฮดรอกไซด์ ผลที่เกิดขึ้น ตรงนี้ค่ะ สารตรงนี้ค่ะที่มีโปรตีนก็จะเปลี่ยนกลายไปเป็นสีม่วง จากสีฟ้า อันนี้เนาะสีฟ้า ก็กลายไปเป็นสีม่วง เลย อันนี้ก็เป็นการทดสอบโปรตีนนะคะ การทดสอบโปรตีนใช้สารละลายไบยูเลตแต่ไม่มีชื่อสารในโลกนี้ที่ชื่อไบยูเลตนะคะ สารละลายไบยูเลตคือการผสมกันของคอปเปอร์ซัลเฟตกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ แค่นี้เอง ต่อไปค่ะทดสอบไขมัน ง่ายมาก ทดสอบไขมัน ถ้าใครเคย เข้าครัวทำอาหารทอดไข่ แล้ว เป็น ประเภทรักสุขภาพก็จะมีกระดาษทิชชู่หรือกระดาษไขอะไรเงี้ยค่ะมาลองตามน้ำมัน ก็จะพบว่ากระดาษตรงนั้นก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นไม่ใช่เปลี่ยนสีก็จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นกระดาษที่เป็นโปร่งแสงนะดังนั้นการทดสอบไขมันเนี่ยง่ายมาก ก็คือเอากระดาษมา1แผ่น แล้วก็เอาสารที่เราคิดว่าจะมีไขมันเนี่ยมาถู บริเวณตรงนี้ค่ะมันก็จะ โปร่งแสงก็คือ ใสกว่าเดิมนิดนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นเป็นกระจกนะคะก็คือจะแสงสามารถผ่านได้อันนี้คือการทดสอบไขมัน สุดท้ายค่ะการทดสอบวิตามินซีการทดสอบวิตามินซีเนี่ย มี การทดลองง่ายๆที่เราทำได้นะคะก็คือ เราก็จะนำน้ำแป้งสุกตรงนี้นะก็คือน้ำแป้งเอาแป้งมันไปละลายน้ำไปต้มแล้วก็พักไว้ให้เย็น น้ำแป้งสุกบวก ไอโอดีน ลองเดากันน้ำแป้งสุกก็สีขาว รอให้เย็นแป๊บหนึ่งใส่ไอโอดีนลงไปพอใส่ไอโอดีนลงไปปุ๊บจากน้ำแป้งสีขาวก็จะกลายเป็น สีน้ำเงินทันทีเพราะว่าไอโอดีนทำปฏิกิริยาทดสอบแป้งเนาะได้เป็นสีน้ำเงินวิธีการทดสอบก็คือเราจะนำสารที่เราคิดว่ามีวิตามินซีอยู่เนี่ยมาหยดลงไปในนี้ นับหยดด้วยหยดลงไปจนกว่า ตรงนี้ค่ะสีน้ำเงินของไอโอดีนเนี่ยจะหายไป กลายไปเป็นสีขาวของแป้งดังเดิม วิธีทดสอบว่ามีวิตามินซีนี่เขาไม่ได้ทดสอบว่ามีหรือไม่มีแต่เขาทดสอบว่าอะไรมีมากกว่าอะไรสมมุติพี่สมมุติให้ ในการทดลองนะ น้ำฝรั่ง ใช้5หยด จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมส้ม ใช้20หยด มะนาว ใช้18หยด พี่ถามว่าฝรั่งส้มหรือมะนาวใครมีวิตามินซีมากกว่า จำนวนหยดน้อยหรือจำนวนหยดมาก หยดน้อยถูกต้อง เพราะว่าแสดงว่าตรงนี้มันต้องเป็นวิตามินซีที่เข้มข้นมากเลย ถึงเกิดปฏิกิริยาทำให้ สารตรงนี้ค่ะเปลี่ยนสีไปได้ ดังนั้นยิ่งจำนวน หยดน้อย วิตามินซียิ่ง เข้มข้นมาก แค่นี้เลยง่ายๆนะคะ ทีนี้ในการทดลองเนี่ย หนูก็ต้องรอให้น้ำแป้งที่เอาไปต้มเนี่ยเย็นซะก่อน เพราะอะไร เพราะถ้าน้ำแป้งไม่เย็น น้ำแป้งยังร้อนอยู่ พอหยดวิตามินซีลงมา วิตามินซีจะสลายได้ง่ายมาก โดนความร้อนนิดเดียวก็สลายไปแล้ว ดังนั้นก็การทดลองก็จะคลาดเคลื่อนนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่นำมาคั้นตรงเนี้ยก็ไม่ต้องล้างน้ำก็คั้นมาเลย เพราะอะไร เพราะการล้างน้ำวิตามินซีละลายในน้ำหรือในไขมัน ใช่ ADEK ละลายในไขมันหรือเปล่า ไม่ใช่ แสดงว่าวิตามินซีเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ ดังนั้น ถ้าหนู หั่นฝรั่งเอาไปล้างซะดิบดีแล้วมาคั้น วิตามินซีก็ละลายไปหมดแล้ว นะคะ ดังนั้นก็อันนี้ก็เป็นการทดสอบสารอาหารเบื้องต้นนะคะ คลิปสั้นๆนะคะ ก็ติดตามการคำนวณพลังงานหรือว่าการคำนวณ พลังงานที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆในคลิปต่อไปนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า